มันลักเอาจานนี้ใส่ สิบห้านาทีก็แล้ว
Bei.
โพล่ะ
Ja.
ถึงก็เลยที่มาทุกช่วงเลย
หนึ่งสองสาม
สวัสดีจ้า
ทักทายสบายดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนค่ะมื้อนี้หาหมูกินข้าวได้กระติบข้าวน้อยผู้ละติบค่ะพี่น้องมื้อนี้เอิ้นแม่คุณเดชมาเพิ่นห่อปนกุ้งมาแม่มาล่อนเฮ็ด อ่าก้อยลิ้นหมูค่ะพี่น้องก้อยลิ้นหมูลมควันมาจากร้านรัสเซียแม่มาล่อนขอบอกว่าผู้ใดพานี่กินอย่าฟ้าวตายค่ะพี่น้องแซ่บอีหลีค่ะกินแล้วติดใจแน่นอนค่ะพี่น้องก้อยแบบบ้านๆเฮาเนาะกับป่นกุ้งกินกับผักสดๆค่ะลวกผักหลายๆค่ะพี่น้องมามาเซิ้นแซ่บนำกันค่ะพี่น้อง
มันบ่เป็นหยังอืมอืมอ่ะ
พุ่นละเอาดีไปพุ่นละเห็นละแซ่บแซ่บแซ่บอืม
อืม
ถึงบ่
เออ
เฮ้ย
ไอ้โซ่เอ้ย ก้อยกุ้งถึงไว้แดงของได้
<laughs> กินป่นกุ้งกับไวน์แดง
ไว้แดงหวานพี่น้องบ่
กินป่นกุ้งกับไวน์แดงสิเข้ากันบ่ โอ้
เขาบ่เขามันไปร่วมกันอยู่หม่องเก่าหม่องเดียวกัน ผักซี่พี่น้อง
ผักชีลาวแบบอยู่เยอรมันก็เบิ่งต้นผักชีลาวเขาเจ้าติล่ะ
ต้นบ่หอมเนาะทางนั้นบ่หอม
หอมอยู่แก้ขัดได้อยู่
ได้อยู่ต้นบ่สู้ผักชีลาวบ้านเฮา บ้านเฮาต้นน้อยๆแต่ว่ากินนี่เนาะอืม
ย้านเขาเจ้าบ่เห็นกระติบข้าว
เพราะว่า
ผู้ละติบได้ผู้ใดสิกิน เก่งกว่ากัน
ม่นแขกเขาเจ้าไปเฮ็ดหยังกินอ่ะ
เขาไปใส่ปลาส่วนมาก อืม
อืม
ครับ
ลิ้นบ่กุยเนาะ
อืมหอมแซ่บอีหลีอ่ะติดใจเลย
พลอยนำ
มันสิยำกรุบกรุบกรุบค่ะพี่น้องมันมันหอมหอมค่ะบ่คาว ผู้ใดอยู่เยอรมันก็ไปหาซื้อตามร้านรัสเซียเด้อค่ะ
ผักหอมลวก
อืม อืม
ป่นกุ้งใส่บักกอกก็แซ่บๆ
ป่นกุ้งใส่บักกอกอย่างดี
แบบ ถ้ากินป่นกุ้งฝอยเนาะ ได้มาสดๆป่นโลดอื้อแซ่บ ไปถึงบ่กล้ากินดิบ
กุ้งเต้นบ่
อืม
อืม
อืม กินดิบบ่ได้ ทั่วเขาสิส่งมาฮอดเราจักว่าจักมือ
อืม <coughs> แต่ว่าแซ่บอีหลีเดะ เนาะ
อืม
แซ่บคือกันกับลิ้นงัวเลยบ่แพงพร้อม หอม
ผัดกะเพราเหรอ
อืม อืม
แต่ว่าอันม่วนนั่น ว่าซี้นหมูซี้นหยังอยู่ทางบ้านเรามันหอมเด้ยามปิ้งยามหยังมันบ่กุยคือนี่ อยู่นี่ซี้นมันบ่หอมบ่ บ่ดึงดูดคือซี้นบ้านหมูบ้านเรา
เขาเจ้าเลี้ยงดีโพดกว่า <laughs> มันต้องเลี้ยงตามมีตามเกิดคือบ้านเรา
หมูบ้านเรามัน โรยเกลือปิ้งซื่อๆมันก็หอม คันแท้ย่างน้ำมันเนาะ พวงนมงัวโรยเกลือ มันมันเด้อล่ะ ตัดเป็นก้อนสี่เหลี่ยมเบ้ย
อืม
เยอรมันก็ยังล็อกดาวน์อยู่จ้ะ ฮอดพู้นล่ะสิ้นเดือนมกรา ร้านนอกร้านนวดก็ปิดเบิด หลวงเขาก็ช่วยค่าเช่าอยู่จ้ะ ค่ากินหาเอาเองจ่ายแต่ค่าเช่า ปีนี้ปิดร้านทั้งเบิดห้าเดือนเนาะ
บ่ได้เฮ็ดเวียกกันแล้วจ้ะ
ห้าเดือน บ่ได้เงินเลยล่ะได้แต่เงินกิน
เป็นจั่งใด
ม่วนอยู่เมืองไทยก็อย่าเพิ่งคิดโปรเจกต์หลายเด้อ โปรเจกต์เสียเงิน บ่เป็นหยังคือแต่โปรเจกต์มาเสนอให้ม่วนทางเมืองนอกเสียเงินในม่วนอยู่เมืองไทยก็ได้ โปรเจกต์บ่มี บ่มีเพิ่มมีแต่ลบ
แซ่บบ่
จ้ะ
อืมแซ่บเนาะ
อ๋อ เรื่องของเรื่องนำพิซซ่าไปกับบักคุณนะคะ
ข้าวร้อนๆ เหมาะขนาด เอาแก้วมาให้แหน่เฮ้ย
มึงเดินอยู่นั่งฟังทั้งแก้วมากกว่ากู
อืมแก้วไว้ไหม กินก้อยลิ้นหมู <laughs> ป่นกุ้งกับโหลดไว้ เข้ากันทันทีได้ล่ะ
น้ำก็เย็นปานอยู่ในตู้เย็น <laughs> อากาศเย็น
อืมคุยแน่จับให้
กูย่านอ้วน
มันว่าย่านจอยกูสิเชื่ออยู่
เงินทุกข่อยอยู่บ่ไกลกันจ้ะ ถ้าย่างก็สิบนาทีก็ฮอด
ขนาดอยู่ไกลกันบัดนี้ก็ชวนกันกินอยู่ว่าซั่น กูว่าคันเฮียนเฮาอยู่ใกล้กันอีหลี สิกินอยู่ล้วน
บ่ได้กินอยู่ลวดมื้อแล้วมึงก็สิได้บารมีจ้ะกู ให้คลิปแล้ว บ่เบิดก็จะเอิ้นมาเอาบ่ต้องเฮ็ดแนวกินประหยัดเงินไปหลายเติบ
คันเฮียนอยู่ติดกันนี่คาดว่าข่อยนี่บ่ได้เฮ็ดแนวกินว่าซั่นเขาว่า เพิ่นนี่เฮ็ดคลิปแล้วแล้วกินบ่เบิดจังซี้นะมันหลายเฮ็ดหลายแม่นบ่ก็สิเอิ้นกันไปไปเอามากินจังซี้นะ
ปีใหม่ก็เฒ่าไปอีกปีนะ เฒ่าไวฮะ
เวลาไม่เคยคอยใครว่า
แป๊บๆ แล้วว่าลูกหมู่กูอยู่บ้านใดไผได้เคยเบิด <laughs> ลูกกูเขาก็เป็นเบี้ย อืม
ผักกะเดาก็มีค่ะ
เขาเจ้าตัดขอนมันต้องมาขาย
อืม
เมื่อวานขอนใหญ่กว่าโปรตีนว่าเอ้าสังกาใส่ถุงมาขายให้เนาะซั่นดอก
<laughs>
เออ หยิบๆเอาบ่เบิ่งเนาะ อืมแดดออกมันจะเล่นหิมะ
อืม ช่วงต้นเดือนนี้ไปมันสิ บ่ทันละลายดอกหิมะ
มันยังว่าพากันไปเก็บเห็ดนางฟ้าเห็ดหูหนู ออกข้างไหนเบิ่ง
ม่วงตายแล้วมันเก็บเห็ด
แต่เห็ดนางฟ้ามันแซ่บอยู่ดีจ้ะ หอม หวาน หอม มันไปซื้อเห็ดนางฟ้าอยู่นำมันได้อายนำห้างจืด ไปเก็บมาแต่ป่าแซ่บหวาน
อืม แซ่บแซ่บ ก้อยลิ้นอยากกินมาโดนแล้ว นึกว่ามันสิแซ่บแต่ลิ้นงัวแหม นี่ลิ้นหมูลิ้นงัวหาบ่ได้
ป่นกุ้ง แก้วบองเนี่ยเรายังถ้วยทั้ง กินหลายเทื่อหลายก็อิ่มพี่น้อง
รอบใดวะ
อ๋อก็นำพิซซ่าก็บักคุณน่ะ ล็อกดาวน์ให้จะกินกับเจ้า ผู้รวยแม่นม่วนซูเปอร์มาร์ท
แล้วอันซ่อนเขาเจ้าสิได้เงินเนาะ จักเสียไปไว้ใส่เงิน
ไปไหนคุณ
อืม
โอ้ยอิ่ม เออ ถ้าอิ่มแล้วก็จังสิบ่อยากอีกเนาะ เขา ตอนหิวอิหยังมาแตะใส่ปากก็แซ่บเบิด อยากยัง แสบซ่านดังเป็นหวัดเลย ดังแตก ตะกี้เนาะแต่น้อยๆไปกินปิ้งหมูก็ว่าสุดยอดอะ ทุกมื้อเห็นหมูเนี่ยโอ้ <laughs> ตายหน้านี่
กินแต่เนื้อติ
อืมมันแต่เนื้อบ่แนวบ่อยาก ผักฝรั่งก็บ่แซ่บคือผักไทย ม่วนอยู่นี่ก็โหยหาผักไทย ม่วนอยู่เมืองไทยก็โหยหาผักฝรั่ง บ่มีอิหยังสมดุล ผลไม้นะผลไม้ที่แซ่บที่สุดในโลกว่าผลไม้ประเทศไทย บักม่วงก็หอมผักบักไม้ทุกอย่างทั้งหอมทั้งหวานนะ
แม่น
อยู่เมืองนอกใหญ่ซื่อๆหวานอยู่แต่บ่หอม กินพอแล้วแล้ว ม่วงก็หน่วยใหญ่แต่บ่แซ่บ
ว่าอยู่พี่เขาเจ้าอ่างแต่ว่ามันหน่วยไง
ฝรั่งน่ะใหญ่ซื่อๆบ่มีคุณภาพ
โอ้ยแซ่บ มาเด้อพี่น้องอยู่บ้านเอ้ยแต่มันเป็นแซ่บอย่างมึงเจ้าได้กินน้ำเด้ ยำกรุบกรุบหอมกลมกล่อมค่ะพี่น้อง บ่ข้าวบ่หยังเลย อาหารลดความอ้วนแม่มาล่อน
มองใด
<laughs> อืมอาหารลดความอ้วนเด้อนี่
มันก็ว่าเสียดายสิแตกเบิดจาน
คันบ่กินข้าวนี่ก็จ่อยคือเก่า เนี่ยข้าวเหนียวต้องลด ห้องก็กินนี่แหละ สองอาทิตย์ละห้องก็กินนี่แหละข้าวเหนียว อืม
เอาพี่น้อง
อืม
ว่าหนูยังกินต่อคุยต่ออยู่จ้ะ พ้อกันคลิปหน้าเด้อจ้าพี่น้องเด้อปิดเป็ดปิดคลิปให้เขาเลย
คือการนั่งจมอ่ะนะ ค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่เนาะคลิปนี้ซ้ำนี้ซะก่อนค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ